สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จากกองสื่อสารองค์การฝ่ายดิจิทัลคอนเทนต์ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในวันพุธกลางสัปดาห์แล้ว และยังคงอยู่กับคดีฆาตกรรมแคนนี่อองเลเคียนนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้รับฟัง 2 episode แรกเดี๋ยวฝนจะกล่าวโดยสรุปสั้นๆให้ฟัง แคนดี้อองเลเคียนเนี่ยเธอเป็นหญิงสาวที่มาอาศัยอยู่ในมาเลเซียนะคะ เป็นคนประเทศจีน แล้วก็เธอนั้นได้แต่งงานกับชาวอเมริกานะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกา แต่เธอเนี่ยมีเหตุให้บินกลับมาที่มาเลเซียเนื่องจากคุณพ่อของเธอป่วยเป็นโรคมะเร็ง และเธอตั้งใจจะมาให้กำลังใจคุณพ่อ แต่หลังจากนั้นการรักษาก็ดำเนินไป จนคุณพ่อผลการรักษาดีขึ้น เธอก็ตัดสินใจจะย้ายกลับไปบินกลับไปหาสามีของเธอที่อเมริกา ก่อนจะบินกลับไปเนี่ยก็มีการเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ แล้วเธอก็หายตัวไปจนตำรวจเนี่ยไปพบว่าเธอกลายเป็นศพนะคะ แล้วก็ตามสืบหาเบาะแสจนพบว่า นาจีบนะคะเป็นคนฆ่าเธอ เพราะว่านาจีบเนี่ยก็ยอมรับสารภาพ แต่ว่าตำรวจเนี่ยรู้สึกว่าชายคนนี้เนี่ย ไม่ธรรมดา เพราะระหว่างการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็มีกระบวนการที่ค่อนข้างยาก คนร้ายเหมือนจะชำนาญ เพราะว่าบัตรประชาชนก็ที่อยู่ปลอมนะคะ แล้วก็ตามตัวค่อนข้างยาก สังคมเองก็มีคนทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อว่าเขาจะคือฆาตกร รวมไปถึงเพื่อนบ้านที่เป็นทนายก็บอกว่าจริงๆแล้วนาจีบเนี่ยพื้นเพที่แสดงออกให้คนทั่วไปเห็นคือเขาเนี่ยช่วยกิจกรรมสังคมไปโบสถ์ไปมัสยิดอยู่บ่อยๆ รวมไปถึงไปช่วยงานแต่งงานคนอื่นอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็แทบจะไม่เชื่อเลยว่าเขานั้นคือฆาตกร แต่สุดท้ายตำรวจก็เค้นไปเค้นมาค่ะ จนเจ้านาจีบเนี่ยยอมรับว่าเขาคือคนฆ่าแคนนี่อองเลเคียนจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเรามารับฟังกันต่อ เช้าวันที่ 21 กรกฎาคมปี 2003 ค่ะ หลังจากที่นาจีบนั้นยอมรับนะคะ เนื่องมาจากจำนวนด้วยหลักฐานนั่นก็คือบัตรประชาชน 2 ใบ ใบหนึ่งเป็นของเขา อีกใบหนึ่งเป็นของเหยื่อ รวมไปถึงเสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้า เสื้อยืดสีแดง กางเกงยีน ที่ทั้งหมดนั้นมีคราบเลือดประปนอยู่นาจีบก็ยอมรับสารภาพนะคะเช้าวันที่ 21 กรกฎาคมปี 2003 นะคะ ตำรวจก็ได้นำตัวนาจีบไปที่ศาลแขวงปาตาลิงจายา เพื่อที่จะบันทึกคำสารภาพของเขา ตั้งแต่ที่โดนจับกุมมาค่ะ นาจีบไม่มีทีมทนายเลย ครอบครัวของเขานะคะ จึงจัดหาทนายให้ ซึ่งก็คือเพื่อนบ้านของเขานั่นเอง โดยเพื่อนบ้านของเขามีชื่อว่าโรซา ซึ่งเขาเองก็บอกว่าผมถามเขาว่าโอเคไหม เขาก็บอกว่า เขาจะสารภาพ เขาบอกว่าตำรวจรู้หมดแล้ว ตำรวจจะให้ผมสารภาพในศาล ผมจึงบอกว่า ไม่ นี่ไม่ใช่เวลาที่คุณจะสารภาพอะไร หรือยอมรับอะไร แค่บอกตำรวจว่าผมต้องการทนายและคดีจะดำเนินไปตามขั้นตอน นี่ก็คือข้อแนะนำของทนายนะคะ แต่การเตือนของโรซาสายเกินไปแล้วค่ะ คำสารภาพของนาจิบถูกบันทึกไว้ โรซารู้เลยว่าลูกความของเขาตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้ว ดังนั้นนะคะ โรซาจึงขอความช่วยเหลือจากทนายชื่อดังในด้านนี้นะคะ มาช่วยเหลือในการทำคดี ซึ่งเขาก็เชี่ยวชาญด้านคดีอาชญากรรมนะคะ ซึ่งนั่นก็คือฮานิฟคราจีอับดุลลา โดยเขาบอกว่าเราไม่รู้จริงๆว่าอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้น นั่นคือกฎของทนายจำเลย ที่จะต้องรู้จากลูกความว่าความสัมพันธ์ของเขากับฆาตกรหรือเขาก่อเหตุนั้นเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อค้นหาข้อสงสัยแล้วก็ เพื่อที่จะช่วยลูกความให้ได้มากที่สุด แต่ในตอนนั้นเองค่ะ นาจิบเองเนี่ยก็อยู่ในการ ควบคุมตัวของตำรวจ เขามีโอกาสได้เจอกับทนายของเขาน้อยมาก เขาจึงตกลงที่จะยอมทำแผนประกอบรับคำสารภาพนะคะ และพาตำรวจเนี่ยไปในที่ที่เกิดเหตุ โดยที่ทั้งหมดก็ไปด้วยกัน ที่แรกนะคะที่นาจีพาตำรวจไปก็คือห้างที่เขาลักพาตัวแคนนี่นั่นเอง เขานะคะไปที่ห้างที่เดิม หลังจากนั้นค่ะหลายชั่วโมงข้อมูลต่างๆก็พรั่งพรูออกมาจากปากของเขา มันคือความน่าสยดสยองที่หญิงสาวคนหนึ่งต้องพบเจอค่ะ นาจีบอกว่าเขาเห็นแคนนี่กำลังหาอะไรสักอย่างอยู่ในรถ และเขาก็ผลักเธอเข้าไปในรถ เธอตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก เขาจึงถอยรถและขับออกไปด้วยความรวดเร็วจนชนที่กั้น นาจีบเอามีดออกมาขู่เธอ แล้วก็บอกเธอว่าถ้าเธอหนีหรือร้องให้คนช่วย เขาจะฆ่าเธอทันที หลังจากนั้นก็ขับรถไปย่านโรงงานก่อนที่ตำรวจนั้นจะเข้ามาตรวจสอบ นาจีบนะคะจึงหนีไปจอดรถอีกที่หนึ่งใกล้ๆกับสถานที่ที่ก่อเหตุและที่นี่เองเขาลงมือข่มขืนแคนนี่อองเลเคียน ตำรวจบอกว่าเขาเป็นคนที่มีแรงขับเคลื่อนทางเพศสูงมากจนลืมอย่างอื่นไปเลยถ้าเป็นคนปกติที่สมองไม่ได้สั่งการด้วยเซ็กนะคะเขาคงไม่ทำอะไรแบบนี้ตำรวจเอาบัตรประชาชนเขาไปแทนที่จะทิ้งเหยื่อไว้แล้วหนีแต่เขากลับไม่ทำแบบนั้นเขายังคงเดินหน้าก่อเหตุต่อไป เขาก่อคดีข่มขืนเธอโดยที่ไม่กังวลใจว่าเขานั้นถูกตรวจค้นแล้วนี่เป็นเพราะเขาตั้งใจจะข่มขืน แคนนี่อองเลเคียนให้ได้นั่นเอง นาจิบบอกว่าหลังจากการข่มขืนแคนนี่แล้วเขาขับรถไปในที่ที่เปลี่ยวกว่าเดิมที่นั่นเขาข่มขืนแคนนี่อีกครั้งแล้วแทงเธอที่ท้อง2ครั้งเลือดของเธอออกมากนาจิบตัดสินใจว่าจะจัดการผู้หญิงที่กำลังจะตายคนนี้ เขายกและลากเธอลงมาข้ามแท่นปูนที่กั้นถนนกับสถานที่ก่อสร้าง เขาคิดว่าจะทำอะไรกับเธอดีทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นท่อระบายน้ำเขาจึงลัดมือเธอเอาไว้และตัดสินใจลากเธอไปทิ้งในท่อระบายน้ำขณะที่กำลังลากเธออยู่นั่นเอง ทั้งเขาและแคนนี่เนี่ยได้ยินเสียงละหมาดจากมัสยิดใกล้ๆนาจีบเชื่อว่านี่เป็นเสียงสุดท้ายที่แคนนี่ได้ยินแคนนี่มองเขาและบอกว่าฉันได้ยินเสียงละหมาดคุณกลับไปบ้านและละหมาดเถอะเพราะว่าฉันเองเนี่ยก็กำลังสวดมนต์เหมือนกัน นาจีบนะคะจึงวางมือทั้งสองข้างของแคนนี่ไว้บนหน้าอกและเขาก็กลับบ้านทิ้งให้เธอนั้นเสียเลือดจนตายนั่นเอง16 ชั่วโมงต่อมานาจีบกลับมาพร้อมกับถังน้ำมันเขาดันร่างไร้วิญญาณนะคะไร้ลมหายใจของแคนนี่เนี่ยลงไปที่ท่อระบายน้ำแล้วก็เทราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา วันที่ 15 กันยายน ปี 2003 อามัดนาจิบบินอาริสถูกนำตัวขึ้นศาล เปอร์ตาลิงจายาด้วยข้อหาข่มขืนและฆ่าแคนนี่ออง นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ครอบครัวและเพื่อนของแคนนี่อองเนี่ยได้เจอตัวฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าแคนนี่ มันเป็นเวลาที่ทำใจลำบากของทุกคนค่ะ โดยหนึ่งในนั้นนะคะบอกว่าฉันจำได้ขึ้นใจ เขาหันมาแล้วยิ้มให้ฉันเขาดูเหมือนคนเป็นโรคจิตที่ยิ้มได้ในสถานการณ์แบบนี้เขาทำให้ฉันนั้นต้องใช้แรงทั้งหมดที่มี แล้วก็หันหน้าหนีอีกฆาตกรนี่ไป เพราะฉันรู้อยู่เต็มอกว่านี่คือคนสุดท้ายที่อยู่กับแคนนี่ นอนรีนนะคะบอกซึ่งแม้ว่านาจิบจะรับสารภาพ แต่ทนายรวมไปถึงทีมของเขาก็พยายามหาช่องโหว่เพื่อที่จะช่วยเหลือนาจิบอยู่ดี หนึ่งในทีมฝ่ายโจทก์กล่าวว่า เมื่อเราเริ่มที่จะเก็บหลักฐาน ไม่มีหลักฐานโดยตรง ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครเห็นผู้ต้องหากำลังทำการฆาตกรรม ฮานิฟ คาที อับดุลลา ซึ่งก็คือทนายของนาจีบนะคะ ก็ให้ข้อโต้แย้งไป แล้วก็บอกว่าอะไรที่เราเห็นอาจไม่ใช่อย่างที่เราเห็น หรือต้องเป็น นั่นทำให้ผู้ต้องหาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องความเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วรวมไปถึงคนร้ายจะยอมรับสารภาพ สิ่งแรกที่ทนายของนาจีบเนี่ยนำมากล่าวอ้างก็คือรูปในกล้องวงจรปิดนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่สามารถบอกได้ว่านั่นคือใคร มันเบลอมาก ขยาย 3-4 เท่า ก็ยังเบลออยู่ดี กางเกงที่พบในบ้านของนาจีบ ก็ไม่เคยเช็คว่าเขาได้สวมใส่หรือไม่ แต่ทีมโจทก์เองก็ได้นำหลักฐานสำคัญก็คือ DNA ที่พบบนเสื้อผ้าของเขา ว่าเป็น DNA ของแคนนี่ออง รวมไปถึงอสุจิที่พบในช่องคลอดของแคนนี่อองเนี่ย ก็เป็นอสุจิของนาจีบนั่นเอง หลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าที่รัดมือและคอของแคนนี่นะคะ เป็นผ้าที่ใช้ในการทำความสะอาดเครื่องบิน เป็นผ้าแบบเดียวกันกับที่นาจิบนั้นใช้ทำงานของเขาอยู่เป็นประจำ เมื่อหลักฐานแน่นหนาขนาดนี้ค่ะ แม้ทนายของเขาจะแนะให้เขานั้นเงียบที่สุดในชั้นศาล ด้วยคำพูดที่ว่าคุณมีสิทธิ์จะไม่พูด แต่ในที่สุดแล้วค่ะ ศาลเปอร์ตาลิงจายาก็ตัดสินประหารชีวิตอามัด นาจิบบินอาลิสด้วยการแขวนคอนั่นเอง หลังจาก 6 ปีในคุกค่ะ แล้วก็มีการยื่นอุทธรณ์อีก 2 ครั้งนะคะ ซึ่งไม่สำเร็จ นาจิบได้โอกาสเขียนจดหมายขอความกรุณาจากสุลต่าน แต่ก็ไม่สำเร็จอีกเช่นกัน เขาจึงถูกประหารในท้ายที่สุด แม้ว่าแคนนี่จะจากไป แต่สำหรับเหล่าผู้คนที่รักเธอนั้น เธอยังอยู่ในใจของทุกคนเสมออย่างเช่นนอรีน แม้ว่าจนกระทั่งตอนนี้นะคะ เธอ หรือแคนนี่เนี่ยยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน แล้วก็ทุกคนล้วนแต่พูดถึงเธอในด้านที่ดีแล้วก็คิดถึงเธออยู่เสมอ สำหรับอีกแง่มุมนึงนะคะนั่นก็คือเพอร์รี่แม่ของแคนนี่เธอบอกเล่าว่า แคนนี่นั้นเป็นลูกสาวที่ดีมากเราสนิทกันมากเวลาคุณเสียใครไปสักคนสิ่งที่เสียใจมากที่สุดก็คือ คนคนนั้นเป็นคนดีสำหรับทุกๆคนนั่นก็คือแม่บอกว่า เพอร์ซี่นะคะบอกว่าแคนนี่นั้นเป็นคนดีมากๆสำหรับทุกคน แม่ของเขานั้นยังคงจุดเทียนให้กับแคนนี่อยู่เสมอๆรวมไปถึงบางครั้งแม่ของแคนนี่ก็ยังคิดแอบคิดแล้วก็หลอกตัวเองว่าจริงๆแล้วแคนนี่ยังอยู่แต่เธอนั้นกลับไปอยู่ที่อเมริกานั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่ ไม่น่าเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่โหดเหี้ยมเหลือเกินชายคนหนึ่งที่ไม่สามารถยับยั้งความต้องการทางเพศได้จนตัดสินใจก่อเหตุฆาตกรรมอันโหดร้ายคนที่ จากไป อย่างแคนนี่ก็ทิ้งความเจ็บปวด แล้วก็สร้างความคิดถึงสร้างบาดแผลให้กับครอบครัวที่ยังคงคิดถึงเธอ แต่คนก่อเหตุนะคะตายจากไปแล้วก็ ไม่ได้รับรู้อะไรแล้วค่ะแต่เชื่อว่าครอบครัวของผู้ก่อเหตุเองก็อาจจะเจ็บปวดเช่นกันแต่มันเป็นความเจ็บปวดคนละอย่างอันเนื่องมาจากว่าผู้ก่อเหตุนั้นความเจ็บปวดที่จากไปทิ้งไว้ให้กับครอบครัวก็ยังคงรับได้ทำใจได้เพราะเขาคือคนร้ายจริงๆเวรกรรมก็ต้องชดใช้กันต่อไปแต่อย่างครอบครัวแคนนี่เองก็ต้องอยู่กับคำถามว่าลูกฉันทำอะไรผิดลูกฉันทำไมเคราะห์ร้ายแบบนี้ทำไมต้องเกิดเรื่องราวแบบนี้กับลูกฉันซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดที่ทุกข์ทรมานมากกว่านั่นเองนะคะซึ่งทุกๆคดีที่ฝนนำมาบอกเล่านั้นจริงๆแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวรวมไปถึงผู้เกิดเหตุด้วยนะคะแล้วก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีการ สถิติการก่อเหตุหรือการเกิดเหตุอาชญากรรมลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะก็คาดหวังแบบนั้นวันนี้เวลาของรายการ10นาทีคดีดังต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็มีเรื่องราวคดีอาชญากรรมมาฝากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ